สำหรับใครนะคะที่ชอบร้านสไตล์มินิมอลนะคะ แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยค่ะ ห้ามพลาดเลยนะสำหรับซุ้มตัวนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่หน้ากว้าง 2 เมตรลึกลงไป 2 เมตรนะคะ เป็นของร้านกิโกชานั่นเองค่ะทุกคนหน้าร้านน่ารักขนาดนี้นะคะ ถ้าเอาไปตั้งจะขายดีขนาดไหนเนี่ยสำหรับตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะทุกคนค่ะว่ามีหน้าต่างหนึ่งด้านแบบนี้เลยนะคะ หน้าต่างด้านหน้าเป็นกระจกบานเลื่อนอย่างดีเลยนะคะ สามารถเอาไว้รับส่งออเดอร์ได้เลย เพราะว่าเรามีบาร์ไม้รองรับไว้ให้ลูกค้าทุกคนแล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะคะโอ้โหยิ่งติดป้ายก็คือยิ่งสวยสดงดงามมากๆเลยค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 19 บาทเท่านั้นนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาฝากไปอุดหนุนด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ เปิดเข้าไปนะคะ ระบบไฟเดินท่อดวงไฟฝังฝ้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ศูนย์ควบคุมไฟนะคะ เป็นเบรกเกอร์อย่างดีเลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ มีบาร์ไม้หัก L แล้วก็ชั้นวางของ 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะพ่นเคลือบอย่างดีกันน้ำกันรอยขีดข่วนด้วยค่ะ ตีฝ้ากุผนังพร้อมติดแอร์สุดๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ คิดอะไรไม่ออกรีบมาบอก SK เลยนะคะทุกคน